คปภ.กาญจนบุรีจัดกิจกรรมรณรงค์ปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยปลอดภัยเป็นหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน เวลา เก้านาฬิกา วัดช่องเขากลิ้ง ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายวิชัย ปัทมวิภาค นายอำเภอเลาขวัญ ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์สวมหมวกนิรภัยปลอดภัยเป็นหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายพงศ์ฐากร โพพรหม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว กล่าวต้อนรับและวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายพัฒนพงษ์ นวพรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดกาญจนบุรี อาสาคปภ.กาญจนบุรี ผู้นำชุมชนและประชาชนตำบลหนองนกแก้ว และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมนายวิชัย ปัทมวิภาค นายอำเภอเลาขวัญ กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการขับขี่รถจักรยานยนต์ ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บและลดความสูญเสียหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่จะนิยมขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีความคล่องตัว และสิ่งสำคัญอีกประการ การจัดทำประกันภัยภาคบังคับ ซึ่งกฎหมายได้กำหนดไว้ว่ารถจักรยานยนต์และรถยนต์ต้องจัดทำประกันภัยภาคบังคับเพราะหากเกิดอุบัติเหตุจากรถขึ้น พรบภาคบังคับสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อน เมื่อเกิดความเสียหายต่อร่างกายกรณีบาดเจ็บ และหากเสียชีวิตก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น รวมถึงเป็นการสร้างความรับผิดชอบต่อผู้อื่นอีกด้วย หากขับขี่ไปเฉี่ยวชนผู้อื่น ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีได้มีนโยบายในการรณรงค์เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักถึงความปลอดภัย จากการใช้รถใช้ถนนและร่วมมือช่วยกันลดอุบัติเหตุทางถนน โดยขอความร่วมมือจากชาวบ้านในตำบลหนองนกแก้ว เป็นตัวอย่างให้แก่ชาวบ้านใกล้เคียงนายพงศกร โพพรหม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการจัดกิจกรรมต่อเนื่องมาจากการรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอเลาขวัญ ได้จัดพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดหนองนกแก้ว ให้ประชาชนรู้จักความสำคัญของการทำประกันภัยภาคบังคับ ซึ่งพรบเป็นประกันภัยที่กฎหมายภาคบังคับให้รถทุกคันต้องมีการจัดทำประกันภัยพรบเพื่อคุ้มครอง และให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสาร หรือคนเดินถนน จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานคปภ.จังหวัดกาญจนบุรี มาต่อยอดในการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญ ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและเป็นการรับผิดชอบตนเองรวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครอบครัวและชุมชนในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ ให้ชาวบ้านหนองนกแก้วเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป ทั้งนี้ได้มีบริษัทคุ้มครองประกันภัยลงพื้นที่ให้ความสะดวกกับประชาชนในการต่อพรบพร้อมด้วยทางด้านคปภ.ยังได้นำหมวกนิรภัยมาแจกกับชาวบ้านอีกด้วย จากนั้นร่วมขบวนกิจกรรมรณรงค์ปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย ปลอดภัยยืนหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดช่องเขากลิ้ง ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เสร็จสิ้นพิธีดังกล่าว
สวัสดีครับ ผมชื่อพนาพงษ์นวพรพันธ์นะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนนะครับร่วมสวมสวมหมวกนิรภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับร่วมกับเป็นช่วงที่เขารณรงค์เรื่องเจ็ดวันอันตรายนะครับ เราก็อยากให้ประชาชนในพื้นที่นะครับ วัดเขาช่องกิ้งเนี่ยนะครับ ได้สวมหมวกนิรภัยกันในการขับขี่นะครับ เพื่อเป็นการบรรเทา หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ จะได้ไม่บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ แล้วก็อยากให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการจะทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ วันนี้ถ้าใครทำพรบปุ๊บเราก็จะแจกหมวกกันน็อก เพื่อให้ประชาชนได้หมวกกันน็อกไปสวมใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ